สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวกับทางต่างประเทศมาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามากินตำกุ้งสดนะคะ พี่น้องค่ะ เมนูต่อไปอาจจะเป็นเมนูอ่อมไก่ก็ได้ค่ะ แตกจนๆ อยู่มื้อเจ้าค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง มันห่อมานำสองมัด กินไปแล้วมัดหนึ่งแหละพี่น้อง เหลือยังมัดหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มีหอมดอง หอมดองป้าด ฉ่ำปั้ว ฉ่ำปั้ว หอมดอง ซิมก่อน กรอบอีก ก็ตำไป ขาขามา แบบไม่สมอะไรไก่ก็มันมาตอดกระลัง มึนมาเลย มาพี่น้องแซ่บๆ นำกันค่ะ
来，你看这里边讲就这样子。啊，然后再来，เดิน มามีจังไม่ได้ทำปากแบบนี้มา นั่งที่เดิม
แซ่บมาก กุ้งมันเป็นตาฮักค่ะพี่น้อง ประเทศกรีก ประเทศกรีกมีแต่ตัวน้อยๆ พี่น้องกุ้ง <laughs> ปิดพัดลมหน่อยครับ
อะไรนะ
ปิดพัดลมครับ มันเสียงดังวื่นๆ แซ่บ
คล้ายๆกับ
มื้อนี้แม่ไห้หัวเหรอ <laughs> อ่อนอัว อยากเข้ากล้องหรือเปล่า มาสวัสดีครับหรือเปล่า มาสวัสดีครับหรือ มานั่งขาไม่เหมือนเนี่ย มาเนี่ย มาใกล้ๆ ไม่เหมือนคนค่อยจะเห็นว่าความ <laughs> สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลิงฮาวเซินครับ
อ่ะ พูดดีๆ สิ พูดไม่ได้ยินเลย ชื่ออะไรนะ
ชื่อหลิงฮาวเซินครับ
ชื่อหลิงฮาวเซิน อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่
1 ขวบ
ฮะ บอกมาอีกเทื่อนึง
6 ขวบ
6 ขวบ 6 ปีแล้วครับ 6 ปีแล้ว 6 ขวบแล้ว
6 ขวบแล้ว
มื้อนั้นเพิ่นหวังดีพี่น้อง มาเฮ็ดไม้ดังสวดสวดอยู่ <laughs> มาไห้หัวเอา ไปแต่บ่ฮู้สิย่อยใส่หัว บัดนี้ไปนั่งเฝ้าให้กำลังใจอยู่เพิ่น เงียบๆ นะ
อ่อนแต่ว่า
มื้อนั้นเดี๋ยวมาซอยแม่เหวินว่าซั่นบ่า บาดนี้จังอัน สวดๆพี่น้องไหม <laughs> แม่ก็ด่า แม่เหวินก็ด่า
อะไรนะไม่เหมือน
<laughs> กล่องมันดีดขึ้นดีดขึ้นตัวนี่แม่
อาจารย์ เสียงดัง
แซ่บ พี่น้องแซ่บแฮงมึงสีน้ำได้ไหมคะ สะใจ ลืมบอกฟังว่าฝนจะตก บอกอีสมไปปักตะไคร้อยู่นะโอ๊ย ตาจิผ้าหัว
รุ่นนี้ปักเป็นหอกับบ่อันนี้เด้อ จะตกแห้งกว่าเก่า
มึงดูเนาะ มันต่ำเดี๋ยวพอดีแม่พี่น้องก็น่าสิตั้งโต๊ะขึ้น
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ใครอยู่อันเพิ่นเลยเงียบไปหั้นนะสงสัยเพิ่นก็สิเห็นใจเอ้าให้มันเฮ็ดเซาซั่นว่า <laughs> ถ้าไก่ก็แซวบ่แห้งแล้วที่ว่า
เอาจนมันได้ยินเสียงจักรยานครับ มันได้ยินเสียงจักรยาน
ชอบหอยดอง
ฮะ สเต็กอะไร เออ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ให้เวิร์นทำคลิปเสร็จก่อน
กระเทียมโทนบ้านเฮาก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มันก็มากเลย ยามมันเมียบ้านมันก็ซื้อมากินเฮ็ดคลิป
ไปดีอยู่แล้วไม่ ไปโลก
แซ่บเลย
ต้องอะไรนะ
หมกทุเรียนจะสม
รอโอ้เดือน 6 เลยอะ
ว่าหมกทุเรียน ปลาแซ่บค่ะคุณเจ้าค่ะ
อาเซินบอกพี่หิวหรือเปล่าไม่รู้อาเซิน ไม่ต้องไปต้มมันก่อน
เอาละค่ะ ผู้บ่าวเสื้อแดงสิใจขาด อยากบอกก็บ่ได้บอกท่าน <laughs> สิไปแล้ว โอ้ย พี่น้องค่ะ ปั๊บ บางบ่ายพี่น้อง บ่ายหมายถึงว่าบ่าย บ่าย 2 บ่าย 3 นี่พี่น้องแดดสนิทที่ว่าคัก แต่ว่าช่วงนี้ไคอยู่มันเป็นแบบว่า แลงๆ มามันเริ่มสิฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้ส่งสวงส่งอยู่ได้เนี่ย ทาแป้งมาพี่น้องเป็นอ้อมคอวันจะใส่สอยมั้งเจ้าค่ะ <laughs> เหงื่อแตกก็แต่เปียกเหมือนน้ำเสื้อผ้า แต่ว่ามื้อนี้ส่งเย็นเนี่ยนะ ฝนมันสิตกค่ะล่ะ เบิ่งส่ง สิไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เด็กน้อยเขาก็ถ้าไปกินของ นั่นล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ โอ้ แมงวัน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว